เซตนี้ประมาณประมาณ7 5 0ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยน่าไม่น่าจะเกินเนี้ยหมวกจะเป็นหมวกอะไรก็ได้ใส่กาซหนัเง่งเหมือนเดิมหรือว่าเจ้าหมวกอันนี้ก็ได้ใส่ได้เหมือนกันหน้ากากก็หน้ากากอะไรก็ได้กาดหนักเงงเหมือนเดิมเสื้อจะเป็นเอ็กเซเลีนสุดสูเหมือนเดิมสามมิตรมับกอมเหมือนเดิม สองสองสามเมตรรองเท้านี่จะเป็นรองเท้าเทมเพิ่มเด็กกางก็จะเป็นแกาสหิ 1, 000, วหนึ่งพันตุ้กหนึ่งวิเป็นวันลาห้าวิเมื่อโดนตตีของดีเม็ดกับเม็ดดีเลยเพิ่มเม็ดสปิดประดับอิลูชันเม็ดดีเลยดดแล้วก็หิวเลือดหิวเลือดไม่ใช่หิวเลือดดีเลือด กา4ปีปีอามอกสแตทเหมือนเดิมอันนี้ก็เหมือนเดิมดิกด๊กดิ๊กดีเลสีกา4ีปีแลวุ็จะเป็นตะกุตอะไรก็ได้แต่ว่าใส่กาในยนี่เพิ่มสป,ปี 10. สิบสปีจะได้แบบบึมๆเลยจะได้เป็นตงกดยาลิงเซตนี้รีมานา800%นีแบบ่สบายๆไม่ต้องกลัวมนาหมด มาหนาสักสองพันห้ามันถึงจะพอดีเลยถ้าเกิดน้อยกว่านี้มันจะมันจะหนีไม่ทันอยู่นิดนึงเออจะ,ะติวไะทับประมาณสิบนาทีมันจะลืมดีไม่ทันแล้ว